เอามีปลา
หอย โอ้ มีปลาอยู่
เอามีปลาครับมีปลา
ได้บ่ได้บ่
อีกแล้วเอาจนได้พุ่นแล้ว
ได้ โอ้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 
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ฝนมาแล้วจ้าพุ่น
รอดตายแล้วรอดตายแล้ว
เจียบบ่รอดจ้ามาลูกสาวโวยวายจ้าสวัสดีครับ จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้เราก็สิมาหาอยู่หากินจ้า หาอยู่หากินอยู่หนองทงใหญ่อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีจ้า หลังจากเราก็ได้พักผ่อนไปประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะบัดนี้มื้อนี้สิออกหากินได้บัดนี้
ออกล่า
พุ่นจ้าผู้ทอเรือของเรา ส่วนน้องส้มน้องหมูตุ๋นฝากไว้นำพ่อกับแม่จ้าฝากให้เพิ่นเบิ่งให้ เราก็สิมาหาอยู่หากินจ้าสิมาใส่เบ็ดจ้ามื้อนี้ บ่ได้หากินโดนแล้วจ้าขาดรายได้มา หลายมื้อแล้ว
บ่มีรายได้เข้าบ้านเลย
บ่มีรายได้เข้าบ้านจ้าบัดนี้เราสิไปหาอยู่หากินจ้าบัดนี้ ไปหาใส่เบ็ดปากกาจ้าเราก็มารอลุ้นนำกันเนาะว่าสิได้บ่ ไปเบิ่งกันเลยจ้าทุกท่อเรือ มือใหม่หัดขับจ้า <laughs> บรรยากาศจ้า ปุ่นจ้าหน้าบ้านเฮาพูน หาอยู่บ่ไกลจ้า อยู่หน้าบ้านเลยย่างมาเลยหน้าบ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้า ไปรอลุ้นกันเนาะจ้าเนาะ
ขี่เรือขี่เรือบ่แม่นย่าง
จ้ามารอลุ้นนำกันจ้า <laughs> มาฮอดหม้องซีดเบ็ดแล้ว
เราต้องย้ายหม้องป้อมดู
ซีดเบ็ดก็สิเป็นเบ็ดปากกาเด้อจ้าปากกา จ้าไปรอลุ้นไปพร้อมๆกันเนาะจ้าเนาะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศไปนำจ้า หนองทงใหญ่สมชื่อล่ะจ้าใหญ่คักใหญ่แน่ ทั้งย้านฝนตกลัดทางจ้า ฝนก็สิมา <laughs> จ้าเราสิได้ไปยามรอบกันจ้า ใส่เบ็ดบรรยากาศบ่ให้จ้าอากาศครึ้มเบ็ดบ่กิน ก็เลยไปยามรอบเอา ฝนก็สิมาจ้า ฝนสิลัดทางแล้วฟ้าวไปยามรอบฟ้าวขึ้นบ้านเฮาบัดนี้ คันฝนลัดทางนี่ไปบ่ได้เดะนี่จ้า <laughs> ไปยามรอบเบิ่งจ้าว่าสิได้แนวกินบ่มื้อนี้ เอ้าฮอดหม้องแล้ว
โอ้ปลาปลาปลา
ได้บ่
บ่ไข่ปลา
อืม
เอ้ย
ได้บ่ได้บ่โอ้หอย หอยหลาย
เอามีปลา
หอย โอ้มีปลาอยู่
เอามีปลาครับมีปลา
ได้แล้วได้แล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ก็ยังดีจ้ะมาใส่เบ็ดกับบ่หมานยังว่า
มีปลาแล้วมีปลาแล้ว
ฝนตกลัดทางปลาบ่กินจ้าฝนขี้ฟ้าก่อนมันไงมาลัดทางแล้วแหละ
เป้
ก็ยังดีจ้าได้ปลาไปกินอยู่จ้า เฮ็ดตะปิ้งปลาตำบักหุ่งนี่ล่ะจ้ากินเฮา
ปิ้งปลาตำหุ่งนี่ละ
บ่ต้องไปซื้อบักหุ่งก็เก็บเอาในหัวในสวนนั่นล่ะจ้า
นี่แหละครับวิถีบ้านเฮานะครับผมหากินอุ้ยอู้ตกใจปลา
อู้
อู้ได้3 แต้ม
ได้3 โตอยู่จ้าโอ้ดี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  ใส่ยกขึ้น
นี่ปลาเป็นปลาสลิดนะครับผม
ฮ่า หลอดตายแล้วจ้า ปลาสลิดปลากาคือปลาสลิด
แล้วก็เป็นปลาซ่อนนะครับผม หลังแรก
<laughs>
หมานเลย
มายามรอบจ้าใส่เบ็ดโดนเติบแล้วจ้ามันบ่ได้
<laughs> ใส่เบ็ดจนเมีย
อากาศบ่ดีจ้า
น่าสิมายามรอบที่เศร้าๆ
ปลาห้อง
บ่ได้ขาย
ปลาช่อนแล้วก็ปลาสลิดจ้า
บ่ได้ขายได้กินก็ยังดี
เอาไปพ่อได้ปิ้งกินกับตำบักหุ่งก็ได้ดอกจ้า ฝนก็สิลัด
ฟ้าวน้ำฝนสันดิ
คันฝนลัดนี่มันจะขึ้นไปฟังยากจ้า พูนบ้านเฮา
เอาก็ไม่ไกลเติบ
หลังคาแดงๆนั่นจ้าที่เดียวเห็นหลังคาแดงๆนั่นนะจ้าฟ้าวยามรอบ
หลายรอบเฮาใส่ไว้เป็น10คนนะครับ
คนจ้าหลังหนึ่งแม่นเบิดแม่นว่านั่นตะมุบติมี
แม่นเบิด
อันนี้ก็ของคุณพ่อจ้าเพิ่นได้เฮ็ดไว้ให้เนาะจ้าเนาะหม่องหาอยู่หากินเพิ่นคือกันจ้าอยู่นี่ก็ได้
เรื่องของเพิ่นเรื่องของเฮา กินน้ำกันอยู่น้ำกัน
<laughs> เพิ่นเฮ็ดไว้ให้จ้าแล้วก็ยามไป ได้อันนี้เป็นหลังที่สองจ้ามารอลุ้นกันอีกจ้า
คือว่าเนาะ มันมาเด้อ
<laughs> มันมาเด้อ ฝนกะทิลัดแล้วจ้าดำปื้อๆแล้วนะ <laughs> ฝน
เปล่านะฝนกระพอง
ได้บ่ได้บ่
อีกแล้ว
ได้อีกแล้วได้แล้ว
อีกแล้ว
<laughs> มานมานมาน
นี่ นี่ต้องยังซี่อุ้ย
อัน ปลานี่ภาษาอีบ้านเอิ้นปลาอิหยังก่อ
ปลาคอ
ปลาคอ
ภาษาภาคกลางเอิ้นปลาซ่อน นี่ ปลาซ่อนนะครับผมตัวที่สองนะครับ นี่เฮา มันครับมัน
ได้อีกแล้วมานจ้ามาน
เอาทิ้งไว้จังสีเลยครับบ่ไปไสอยู่นี่ละ
ปลาสลิดด้วยล่ะเด้
ปลาสลิดก็อยู่หั่น
เฮาบ่ได้อันหนึงเฮาก็มาหาเอาอันหนึงจ้า
เอาจนได้พุ่นแล้ว
อู้อู้อู้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
อู้เกียบ
โอ้โหโอ้โห
เอาใส่กระติกไว้บ่ได้บ่
โอ้โห ทิ้งไว้จังซี่เลยครับบ่ไปไสอยู่นี่ละ เธอโดด เธอโดดเธอต้องอยู่ในหัน
เนี่ยจ้าวิถีชีวิตบ้านเฮา บ้านนอกบ้านนาของเฮาจ้าก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะจ้า
ไปต่อครับ
อยู่กับธรรมชาติอู้ฝนมาแล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
ฮะ
โอ้ยยังเฝ้า
ลมมาบ่
ลมบ่มีมีแต่ฝน โอ้ยฝนมาแล้ว
ฝนกะลัดไปแล้วเร็ว ย่านฝนกับพ้องกันจ้า อาจจะมีหม่องน้ำเลิกอยู่จ้า ก็เลยย่าน ดำๆนี่บ่แม่นหยังนี่จ้ามืดฝน
พุ่นมาแล้วพุ่นแย่งไปเบิ่ง
ฝนมาแล้วจ้าพุ่นกำลังสิมาฮอดเฮา โอ้ย ไปเฮาเนี่ยกลับบ้านเฮาได้บ่ได้บ่
บ่
บ่ได้
เฝ้าสองหลังแล้ว
ได้สองหลังที่มาแล้วเรียบร้อย
มาแล้วฝนโอ้
ว่าสิท่านให้ท่านฝนจ้าว่าท่านจ่อย
บ่ทันซ้ำดอก
เอาหลังนี้พ่อเด้อ หลังนี้แล้วเฮาขึ้นเด้อ
เย็บเป็นซิปคุณนั่นแน่นะ
จิ ฝนแห้งอ่ะแล้ว มาแล้วจ้ะ <laughs> บ่ทันจอย
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
รุ่นหลังนี่ลองเบิ่งจ้ะนี่ โอ้มันมืดนี่ก็สิมืดฝนนะจ้ะกล่องบ่ได้มืด ว่าสิเห็นทันฝนเนี่ยจ้ะมาก่อนเลย
ผู้รับเหมาไรไง
<laughs> ได้บ่ ได้บ่
ข้าวแล้วนี่ก็ข้าว
<laughs> เข้าอีกแล้ว จ้าสรุปเฮายามมาแล้วดอกจ้ารอบฝนตกลัดฟ้าขึ้นฟังก่อนจ้าย่าน <laughs> ฝน
น้ำลึก
มันสิมีหม่องน้ำเลิกอยู่จ้าก็เลยย่าน ขึ้นฟังก่อน แล้วจ้าบ้านเฮาบันสิได้พายเรือไปบ้านเฮาบ่ได้บ้านนี่หลังคาแดงๆพุ่น โอ้
กินกับข้าว ฝนตกนะครับผมดูว่า
ไปขึ้นบ้านเฮาจ้า
จังหวะนี้
นี่จ้ามันสิมีหม่องขาวๆจ้าน้ำเลิก
มีน้ำเลิกครับ
หม่องน้ำเลิกเขาคือสิได้ใส่อันนี้จ้าชูชีพ <laughs> ย่าน
ครับผมเข้าได้เขามาหอดฟังแล้วนะครับผมเบิ่งฝน รอดตายแล้วรอดตายแล้ว
เจียบตลอดจ้า
เจียวบ่รอด
หน้าบ้านเฮามันสิเลิกจ้าประมาณ 4 เมตร
เบิ่ง เฮายามมาแล้วนะครับมื้อนี้เฮาได้4ตัว
ใส่เบิ่งดู
นั่น
โอ้ตัวใหญ่อยู่เนาะ
ตัวใหญ่อยู่ครับได้4ตัวยามบ่เบิดยามได้หาหลังหนึ่งนะครับผม ไปวันนี้เฮาไปปิ้งนะครับปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะครับผม แซ่บๆนำกันครับไป
มาลูกสาวโวยวายจ้าสวัสดีครับ เฮ้ยอีแม่ไปหาป่าไหม นี่มา